เบาหวาน ภัยร้ายนำไปสู่การสูญเสีย ตัดแขน ตัดขา ตาบอด ดูแลตัวเองด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงโรคเบาหวานแล้วเชื่อได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะเพราะเป็นโรคที่คนไทยเป็นกันมากถึง สี่จุดแปด ล้านคนและมีแนวโน้มว่าจะมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีด้วยนะคะในแต่ละวันมีผู้เสียชีวิตเพราะโรคเบาหวานถึงวันละ สองร้อย คนโรคเบาหวานเป็นโรคที่ถ้าเป็นแล้วร้ายแรงที่สุดถึงขั้นเสียชีวิตค่ะและวันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส โอ เอ็ม เอส บาลานซ์ นวัตกรรมเปปไทด์มะระขี้นกถือได้ว่าเป็นทางเลือกใหม่ในการดูแลตัวเองแต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ เอส โอ เอ็ม เอส บาลานซ์ ก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งเกี่ยวกับโรคเบาหวานกันก่อนเลยค่ะตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณก้อยครับ
ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเบาหวานก่อนเลยค่ะ
ครับ
โรคเบาหวานนี้เป็นโรคเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
โรคเบาหวานนี้เป็นโรคที่น้ำตาลในเลือดสูงนะครับซึ่งเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งเขาชื่อว่าอินซูลินนะครับ
อืม มีเบาหวานอยู่กี่ประเภทอะไรยังไงบ้าง
ครับประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็เกิดจากร่างกายเขาไม่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินนี้เลยนะครับแต่ประเภทที่สองนี่คืออินซูลินออกมาแต่ว่าอาจจะผลิตน้อยหรือเสื่อมอันนี้มักจะพบในผู้ป่วยที่อายุ
อืม อืม
สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับหรือมีความเสี่ยงมีพันธุกรรมอย่างเงี้ยครับอันนี้พบบ่อยในประเทศของเรา
อืม ค่ะ และสาเหตุของโรคเบาหวานนี่มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ครับผมโรคเบาหวานเนี่ยกรรมพันธุ์มีส่วนนะครับนอกจากนี้นะครับอายุที่มากขึ้นความอ้วนนะครับการสูบบุหรี่การดื่มสุรานะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ชอบรับประทานอาหารประเภทอาหารขยะ
อืม โอ้ ค่ะ อืม โรคแทรกซ้อนที่ตามมามีอะไรบ้างคะ
เอาง่ายๆก่อนเลยครับเพิ่งเริ่มเป็นนี่อาจจะแค่ชาปลายมือปลายเท้าแต่ถ้าเป็นมากๆเส้นประสาทไม่ดีนะครับอาจจะทำให้ตาเรามองไม่ชัดถ้าเบาหวานลงไตก็ไตวายนะครับถ้าเกิดมันไปมีผลต่อเรื่องของหลอดเลือดสมองนะครับก็ทำให้อัมพฤกษ์อัมพาตมีผลต่อหลอดเลือดหัวใจก็ทำให้หัวใจตีบได้นะครับที่รุนแรงอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของเป็นแผลเน่าที่เท้าก็ต้องโดนตัดเท้าครับ
ค่ะ ค่าเท่าไหร่ถึงจะเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานคะ
ครับถ้าเรางดน้ำงดอาหารไปตรวจแล้วนะครับน้ำตาลเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับแปลว่าเป็นโรคเบาหวานครับ
คุณหมอคะแล้วมีสมุนไพรตัวไหนไหมคะที่จะเหมาะกับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
ครับอย่างตัวที่นิยมกันก็อย่างเช่นมะระขี้นกนะครับทำให้เรื่องของการทำงานของอินซูลินทำงานได้ดีขึ้นแล้วอีกตัวนึงก็คือเจียวกู้หลานนะครับไปฟื้นฟูการทำงานของตับอ่อนแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทานสมุนไพรแค่ไหนถ้าคุณเป็นผู้ป่วยนะครับรับยาแผนปัจจุบันอยู่ก็ต้องไปหาคุณหมอและติดตามอาการร่วมกันด้วยนะครับ
อืม ในปัจจุบันนี้มีสมุนไพรอย่างเช่นมะระขี้นกเจียวกู้หลานเป็นสมุนไพรที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดแต่ถ้าพูดถึงมะระขี้นกแน่นอนทุกคนขยาดกับรสชาติที่ขมทานยากหรือถ้าเกิดว่าจะเลือกทานแบบผงสกัดก็ต้องทานในปริมาณที่เยอะอีกส่วนเจียวกู้หลานที่ขายกันในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบชงดื่มแล้วก็ต้องทานในปริมาณที่เยอะมากๆนะคะเพราะสาเหตุนี้ค่ะจึงมีการพัฒนาคิดค้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส โอ เอ็ม เอส-บาลานซ์ ขึ้นมา ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่เป็นทางเลือกในการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ สารสกัดแต่ละอย่างจะมีสรรพคุณและมีความพิเศษอย่างไร วันนี้นะคะก็มีคลิปจากดรกฤษดากิติโกวิทนา ผู้เชี่ยวชาญด้านงานวิจัยและการพัฒนา จะมาอธิบายสารสกัดแต่ละอย่างให้เราได้ทราบกันค่ะ
ปัจจุบันนะครับตัวสมุนไพรนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับตัวที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีประสิทธิภาพในเรื่องของการรักษา หรือว่าควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับก็อย่างเช่นมะระขี้นกเจียวกู้หลานรวมถึงตัวน้ำมันจากถั่วดาวอินคาครับเปปไทด์จากตัวมะระขี้นกนะครับช่วยเรื่องควบคุมตัวอินซูลินนะครับให้อินซูลินทำงานได้เป็นปกติจะช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับมีการคิดค้นผ่านกระบวนการวิจัยพัฒนาใช้เทคโนโลยีในการสกัดนะครับจนได้เป็นตัวอินซูเมตเปปไทด์นะครับเป็นที่ยอมรับทั่วโลกได้รับรางวัลในการสร้างสรรค์นวัตกรรมผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติสารสกัดตัวมะระขี้นกตัวนี้นะครับหนึ่งกิโลกรัมก็จะเทียบเท่ากับการรับประทานมะระขี้นกสามร้อยยี่สิบกิโลกรัมเรามีการทำมาตรฐานสิ่งที่ได้ออกมาก็คือจะได้ปริมาณสารสำคัญที่เข้มข้นมากการใช้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปริมาณที่มากดูดซึมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนเจียวกู้หลานเข้มข้นสิบห้าเท่าคือสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับรวมถึงควบคุมปริมาณไขมันต่อต้านอนุมูลอิสระลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆน้ำมันดาวอินคานะครับคือน้ำมันที่สกัดจากตัวเมล็ดดาวอินคานะครับในน้ำมันชนิดนี้นะครับจะอุดมไปด้วยไขมันที่ดีจะไปช่วยปรับสมดุลไขมันในร่างกายช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดการอุดตันของเส้นเลือดรวมถึงช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์ S-Balance นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผสานสุดยอดสมุนไพรไว้สามตัวนะครับซึ่งสามตัวนี้นะครับก็จะทำงานเสริมฤทธิ์กันทำให้การลดระดับน้ำตาลในเลือดมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นการทานยาตามแพทย์สั่งนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการทานอาหารที่มีประโยชน์ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยครับมีภาวะดีขึ้นได้ครับ
หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากดรกฤษดาขอสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า S-Balance เป็นการประสานพลังจากสารสกัดสมุนไพรสามชนิดที่มีฤทธิ์ในการช่วยดูแลและลดระดับน้ำตาลในเลือด S-Balance มีสารสกัดเปปไทด์มะระขี้นกเข้มข้นซึ่งเปปไทด์มะระขี้นกหนึ่งกิโลกรัมจะเทียบเท่ากับการทานมะระขี้นกสดๆสามร้อยยี่สิบกิโลกรัม S-Balance จะทำให้การทานสมุนไพรที่มีรสชาติขมทานได้ยากอย่างมะระขี้นกเป็นเรื่องง่ายค่ะเพราะว่าอยู่ในรูปแบบของซอฟต์เจลที่ร่างกายสามารถดูดซึมและก็นำไปใช้งานได้ทันทีวิธีการรับประทานก็ง่ายค่ะเพียงแค่วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดและสามารถทานควบคู่กับยาที่คุณหมอสั่งได้และวันนี้นะคะเรามีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ S-Balance ที่ก้อยมีโอกาสได้ไปนั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมาแชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับป้าสุขแล้วค่ะป้าสุขเป็นหนึ่งในผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะสวัสดีค่ะคุณป้าคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนที่ค่าน้ำตาลสูงเนี่ยสูงเท่าไหร่คะคุณป้า
เคยสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ ค่ะ
โอ้โห สูงมากเลยคือตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ หน้ามืด ใจสั่น
ค่ะ
เวลาเดินนี่ไม่ค่อยตรงทางอะค่ะ จะเวียนหัวอยู่ตลอดเลยอะค่ะ แล้วก็จะมีเหงื่อออกมากผิดปกติ
ค่ะ
ป้าเลยกลัวมากอะค่ะ กลัวว่าตัวเองจะเป็นภาระให้กับลูกด้วย
อืม
เพราะลูกพอรู้ว่าเราเป็นป่วยทางนี้นะคะ
อ๋อ
ต้องระวังในหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่อง เกี่ยวกับการปฏิบัติในภารกิจประจำวันของเรา
อืม
มันเปลี่ยนไปหมดเลยอะ
ค่ะ เคยใช้สมุนไพรไหมคะ
อันดับแรกคือมะระขี้นก
อ่า โอ
เพราะเคยแบบดูใน
้
YouTube อะไรเขาบอกว่ามะระขี้นกรักษาเบาหวานได้
โอ
อ่ะก็ซื้อมาค่ะแต่ทานยากค่ะเพราะมันขม
้ ค่ะ โอ้โหมันขม แล้วคุณป้ามาเจอ เอส บาลานซ์ เปปไทด์มะระขี้นกได้ยังไงคะ
มีคุณแม่ของเพื่อนลูกสาวเป็นเบาหวาน
อืม ค่ะ
เพื่อนลูกสาวได้ซื้อไอ้ตัวนี้ค่ะ
อืม
ให้คุณแม่เขาทาน
อืม
แล้วคุณแม่เขามีอาการดีขึ้น
ค่ะ
เขาก็เลยได้ซื้อตัวนี้มาให้รับประทานด้วยค่ะ
ผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ ร่างกายเรา
ค่าน้ำตาลในเลือด ลดลงมาเป็นเกณฑ์ที่ปกติพร้อมกับค่าน้ำตาลสะสมที่อยู่ในเลือดด้วย
โอ้โห โอ้โห
ลดลงมาเป็นปกติหมดเลยอะค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเอกแล้วค่ะ คุณเอกเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน พูดได้เต็มปากเลยว่าอยู่กับโรคเบาหวานมาเกือบทั้งชีวิตสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ
เกือบทั้งชีวิตนี่ประมาณกี่ปีได้คะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
จากกรรมพันธุ์เลย
ใช่ครับทีแรกผมก็ยังไม่ไม่แน่ใจพอเราเข้าห้องน้ำปัสสาวะเนี่ยปุ๊บมันก็คอแห้งมันก็หิวน้ำพอทาน้ำไปเราก็ไปปัสสาวะอีกใจเราสั่นนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เหงื่อแตกง่ายอะอย่างเงี้ยคุณหมอก็จับตรวจน้ำตาลดูอะไรดูเขาก็บอกว่าเป็นเบาหวาน
ค่ะ อืม ตอนนั้นที่ไปตรวจเนี่ยค่ะ ค่าน้ำตาลอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่าสองร้อยห้าสิบ
โอ้ยี่สิบเจ็ด ปีที่อยู่กับเบาหวานมา ท้อไหมคะ ถามจริง
โอ้ก็ก็ต้องท้อครับถามว่าจะท้อไหมมันต้องท้อทั้งท้อทั้งเหนื่อยไปไหนกับเพื่อนฝูงก็ไม่ได้คือคือไปได้แต่ว่าเราก็จะไปสังสรรค์กับเขาจะไปอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
เราอยากจะทานอะไรบางทีมันก็ทานไม่ได้
ไปหาข้อมูลนู่นนี่นั่นหรืออะไรยังไงบ้างเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ
เจอมะระขี้นก
อืม
แต่ก็คำว่ามะระเนี่ยมันมันก็ขมอ่ะหรือไม่ก็เป็นพวกอ่าเจลผู้หลาน
เอ๊ะแล้วพี่เอกรู้จัก เอส โอ เอ็ม เอส Balance เปปไทด์มะระขี้นกได้ยังไงคะ
พอดีมาเจอตัวนี้เห็นว่าเอ๊ะมันมีมะระขี้นก
อืม
บวกกับเจลผู้หลาน
ตอนนี้พอทาน S Balance ไปได้สักพักหนึ่งแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่าน้ำตาลปกติดีมาก
ค่ะ
ก็ยังเราก็เหมือนกับว่าร่างกายก็ดีขึ้นอะไรขึ้น
อ๋อ ตอนนี้อาการผลข้างเคียงต่างๆ ที่เคยมึนหัวเวียนหัวหรืออะไรไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
เนี่ยแหละค่ะ S Balance ตอบโจทย์จริงๆค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อาหารเสริมไม่ใช่ยา ถ้ามียาที่คุณหมอสั่งต้องทานควบคู่ไปด้วยค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ